ผมพูดตรงเลยนะพอพูดถึงเรื่องของนมควายแค่นี้ก็ตกใจแล้วคือมันมีด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ
อ๋อฮะ
จริงๆแล้วนมควาย ควายไทยเราเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ควายไทยคือ Swamp Buffalo นะ
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
ก็เป็นนมที่เป็นสัตว์ที่ให้นมที่อร่อยที่สุด
โอ้เหรอ รสชาติความเข้มข้นคุณสมบัติทางสารอาหาร
ใช่ครับ
ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างครับ
โอ้ถ้างั้นผมเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่าว่าตกลงเนี่ยเริ่มต้นของการที่จะมาเป็นนมควายเนี่ยไม่ต้องย้อนกลับไปที่ต้องมีฟาร์มถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ต้องมีควายเลี้ยงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
นึกยังไงถึงเริ่มต้นจากจุดตรงนี้ก่อนครับฮะ
ก็เมื่อปี57ประมาณนี้นะเราก่อนหน้านี้เราเลี้ยงวัวอยู่
ครับ อ๋อเลี้ยงวัวก่อน
เลี้ยงวัวแต่ไม่ประสบความสำเร็จก็ไปเจอผู้รู้คนหนึ่งนะฮะก็เป็นรุ่นน้องเขาท่านบอกว่าพี่เลี้ยงควายสินะ
ครับ อืม เออ
ควายเป็นสัตว์พันธุ์พื้นเมืองที่ดีที่สุดในโลก
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับ ถ้าไปเทียบกับสัตว์พื้นเมืองตัวอื่นในเมืองไทยนี้นะฮะ
อ่า
มีควายเท่านั้นที่สามารถสู้กับโลกได้ผมก็เลยจากวันนั้นมา
อ่า
ถ้าเราจะไปหาพันธุกรรมที่ดีที่สุด
อ่า
นะก็ต้องหาที่เมืองไทย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสัตว์อื่นนะฮะอย่างวัวแพะแกะต่างๆทั้งหมดเนี่ยหมูไก่เป็ด
อ่าฮะ อืมอืม
พันธุ์ที่ดีที่สุดก็ต้องไปต่างประเทศ
อ๋อต้องเอาพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ
ไปหาพันธุ์มาจากต่างประเทศ ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าในประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วคือควาย
ใช่ครับก็แรกๆก็เพียงเลี้ยงควายต้องการปรับปรุงพันธุ์เท่านั้น
อ่า
อยากจะขายสายพันธุ์
อ่าอ่า
ตัวละ 4-5 หมื่นก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นมาก็ ยังไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมครับก็ว่าขายสายพันธุ์เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาถึง2 ปีในระหว่างนี้เราจะกินอะไรก็เลย
อืม
ได้นมขึ้นมา
ได้นมขึ้นมา
ครับ
อ๋อครับ
เป็นรายได้รายวัน
อ๋อ
แล้วก็มูลที่ควายถ่ายออกมาทุกวันเนี่ย
อ่าฮะ
ควายผมมีในฟาร์มนี้มี300ตัว
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
จากวันแรกที่ซื้อมาตัวเดียว
ใช่ครับเราก็เป็นโรงงานผลิตปุ๋ย
โอ้
อินทรีย์ปุ๋ยคอกโดยอัตโนมัติ
โอ้โหครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบมา
อืม ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นมูลค่าเพิ่มสินค้าพวกนี้เนี่ยนะฮะถ้าเอาแค่เฉพาะว่าทำฟาร์มควายอย่างเดียวเนี่ยอยู่ได้ไหม
ทำฟาร์มควายอย่างเดียวตอนนี้ผมก็คิดว่าผมอยู่ได้นะแต่
อ่า
เราต้องหาพันธุ์ที่ดีเท่านั้น
อ๋อ
ที่มาเป็นสารตั้งต้นคือเป็นแม่บล็อกแล้วพ่อพันธุ์ที่ดี
อืม ครับ
ก็ตัวหนึ่งตอนนี้ขายลูกตัวหนึ่ง สนนราคาก็อายุ1 ปีก็ ขั้นต่ำก็ 200,000 บาทสิ่งที่ดีที่สุดในเมืองไทยนี้ผมว่ามรดก ที่มีชีวิตก็คือควายเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ
ปู่ย่าตายายเขาทิ้งไว้ให้เรา
อ๋อ
ถ้าเราไม่คิด ที่จะอนุรักษ์
อ่า
ปรับปรุง
อืม
หาประโยชน์จากเขา
ครับ
มรดกชิ้นนี้ก็คงจะต้องหายไปจากเมืองไทย